สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแก้วก็จะมารีวิวในส่วนของตัว Air Cooler หรือว่าพัดลมไอเย็นจาก Shimono รุ่น HLB หนึ่งแปด บี นั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปนี้เราจะอธิบายในส่วนของการใช้งานต่างๆ แบบละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะและนี่นะคะตัวพัดลมไอเย็นหรือว่า Air Cooler ของเรานะคะ เขาจะมีตัวรีโมทคอนโทรลนะคะ ที่จะช่วยสั่งการจากระยะไกลนะคะ ได้สมมติว่าเรานั่งดูทีวีดูซีรีส์อยู่นะคะ อยากจะเปิดตัวพัดลมไอเย็นก็สามารถสั่งการผ่านตัวรีโมทตัวนี้ได้เลย หรือจะมากดที่ตัวปุ่มตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวแก้วจะอธิบายในส่วนของการใช้งานอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นช่องใส่น้ำนะคะ ตัวนี้สามารถจุน้ำได้อยู่ที่ หก ลิตรเลยนะคะ เริ่มขั้นตอนแรกเราก็จะเติมน้ำลงไปที่ช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราเติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ตัวนี้ด้านหลังจะมีในส่วนของตัวตะแกรง ซึ่งตัวนี้สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้เลย และเวลาที่เราเปิดเครื่องนะคะ ลมจะดูดออกจากดูดจากตรงนี้นะคะ เข้ามาที่ด้านหลัง จะช่วยกรองฝุ่นให้เราได้ในระดับหนึ่งเลย และส่วนที่เราเห็นตรงนี้ ตรงนี้จะไม่ใช่ใยกระดาษนะคะ แต่จะเป็นใยไม้นะคะ เขาจะดูดน้ำจากตรงนี้ขึ้นมา และลมพัดผ่านตัวใยไม้นี้ก็จะทำให้อุณหภูมิที่ออกจากตัวพัดลมเนี่ยนะคะ ลดลงได้ สี่ถึงห้า องศาเลยนั่นเองนะคะและนี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวเจล cooler นั่นเอง ตัวนี้นะคะ ก่อนใช้งานแก้วแนะนำว่าให้เอาไปแช่อย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมง จะทำให้อุณหภูมิของตัวน้ำนะคะ ที่เราเติมเมื่อกี้ลดลงได้อีกนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มความเย็นนะคะ แก้วแนะนำว่าให้ใส่ตัวนี้ลงไปในช่องเติมน้ำเพิ่มได้อีกนั่นเองนะคะ มาในส่วนของตัวปุ่มการใช้งานกันเลยนะคะ เรามาเริ่มที่ตัวปุ่มเปิดนี่นะคะ เมื่อเรากดเปิดนะคะ ตัวพัดลมจะเริ่มทำงาน ตัวพัดลมไอเย็นของเรานะคะ HLB หนึ่งแปด บี ของเรานะคะ ตัวนี้สามารถปรับระดับ speed ตัวแรงลมได้ถึง สาม ระดับนั่นเอง ต่อมาโหมด cool ค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้เป็นพัดลมปกติ เราไม่ต้องเปิดโหมด cool ก็ได้ เขาก็จะเป็นลมออกมาเหมือนกับเราใช้พัดลมบ้านทั่วๆไป แต่ถ้าเราอยากจะใช้ในส่วนของโหมด cool นะคะ เขาจะมีการดึงน้ำที่เราเติมเมื่อกี้ขึ้นมา ก็จะทำให้อุณหภูมิของตัวลมที่ออกมาเนี่ยลดลงได้อีกนั่นเองนะคะต่อมานะคะ โหมดสวิงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการกดส่ายนะคะ ตามความเข้าใจง่ายๆเลยก็คือการส่ายไปส่ายมาเหมือนกับเราใช้พัดลมทั่วๆไปที่ส่ายซ้ายขวานะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นระบบแบบเมนนวล คือเราปรับโดยใช้มือนะคะ สูงต่ำ ต่อมาปุ่มสุดท้ายคือปุ่ม time นั่นเองนะคะ ตัวนี้สามารถตั้งเวลาได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือเวลาปิดนั่นเอง สมมติว่านะคะ เราตั้งไว้ในห้องนอนเพื่ออยากจะลดอุณหภูมิภายในห้องนะคะ สัก แปด ชั่วโมง เราก็ตั้งเซตเป็นที่ แปด ชั่วโมงได้เลยนะคะ แค่นี้นะคะ เครื่องก็จะเซตในโหมดของการตั้งเวลาเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็การใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวพัดลมไอเย็นจาก Shimono นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะจะช่วยให้อุณหภูมิภายในบ้านของเราเนี่ยลดลงได้อย่างแน่นอนนะคะ หรือใครที่มีน้องหมานะคะ สัตว์เลี้ยงในช่วงหน้าร้อนนะคะ กลัวน้องจะร้อนหรือว่าเป็น heat stroke นะคะ เราก็เอาตัวนี้นะคะ เปิดให้น้องได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องนะคะ ไอน้ำที่จะทำให้น้องปอดชื้นนะคะ เพราะว่าตัวพัดลมของเราเนี่ยถ้าลองเอาทิชชู่มาอังดูจะรู้ว่ามันไม่มีความชื้นออกมาเลย ด้วยตัวใยไม้ที่ออกแบบมาพิเศษนะคะ ลมที่ออกมาจะไม่ได้เป็นละอองฝอยเหมือนรุ่นอื่นๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้งานได้ปลอดภัยแน่นอนค่ะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับวิธีการใช้งานของ Air Cooler นะคะ จาก Shimono รุ่น HLB หนึ่งแปด บี ใช้งานง่ายสะดวกนะคะ ช่วยให้เราดับร้อนได้ง่ายๆนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ